การศึกษาด้านศิลปวัฒนธรรมเป็นการศึกษาที่สำคัญ และควรจะดำเนินควบคู่กันไปกับการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์ เพราะความเจริญของบุคคลตลอดจนถึงความเจริญของประเทศ มีทั้งทางวัตถุและจิตใจ ความเจริญทั้งสองทางนี้จะต้องมีประกอบกัน เกื้อกูลและส่งเสริมกัน ความตอนหนึ่งในพระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยศิลปากร ณ วังท่าพระ วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยเก้า
คำขวัญโรงเรียนบ้านขามน้อย
สวัสดีค่ะท่านคณะกรรมการทุกท่าน
พวกเรากลุ่มเยาวชนจิตอาสา ต้นกล้าความดี เป็นตัวแทนจากโรงเรียนบ้านขามน้อย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม
ขอนำเสนอโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติเยาวชนไทย ทำดีถวายในหลวง เยาวชนจิตอาสา สืบสานภูมิปัญญา ศิลปวัฒนธรรมอีสานโปงลาง โดยมีการดำเนินงานดังนี้ค่ะ
ที่มาและความสำคัญ ศิลปวัฒนธรรมอีสาน วงดนตรีโปงลางพื้นบ้านอีสาน เป็นการแสดงของชาวไทยอีสาน ใช้เครื่องดนตรี โปงลาง แคน พิณ ซอ ฉาบ ฉิ่ง กลอง เป็นเอกลักษณ์ของศิลปวัฒนธรรมอีสาน ในสังคมยุคปัจจุบันที่มีเทคโนโลยีต่างๆที่ทันสมัย เด็กยุคใหม่สนใจสื่อโซเชียล เสพสื่อ เลียนแบบเน็ตไอดอล วัฒนธรรมจากต่างประเทศ ทำให้ไม่สนใจศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านที่เรามีอยู่ พวกเรากลุ่มเยาวชนจิตอาสาต้นกล้าความดี จึงได้เล็งเห็นปัญหาและได้จัดทำโครงงานเยาวชนจิตอาสา สืบสานภูมิปัญญาศิลปวัฒนธรรมอีสานโปงลางขึ้น วัตถุประสงค์ในการจัดทำโครงงาน หนึ่ง เพื่อศึกษาอนุรักษ์และสืบสานศิลปวัฒนธรรมอีสาน วงดนตรีโปงลาง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนบ้านขามน้อย สอง เพื่อส่งเสริมคุณธรรม เรื่องความขยันหมั่นเพียร มีวินัย มุ่งมั่น ฝึกฝนการแสดงโปงลาง สาม เพื่อปลูกจิตสำนึกด้านจิตอาสา ในการถ่ายทอดเทคนิคการเล่นเครื่องดนตรีในวงโปงลางให้แก่รุ่นน้อง และเผยแพร่การแสดงวงดนตรีโปงลางในชุมชนด้วยจิตอาสา วิธีการดำเนินงาน หนึ่ง รับสมัครสมาชิกชุมชนศิลปวัฒนธรรมอีสาน วงดนตรีพื้นบ้านโปงลาง สอง ขอคำแนะนำจากครูที่ปรึกษาโครงงาน เพื่อฝึกสอนการเล่นเครื่องดนตรีโปงลาง สาม กลุ่มเยาวชนจิตอาสาต้นกล้าความดี และสมาชิกในชุมนุมศิลปวัฒนธรรมอีสาน วงดนตรีพื้นบ้านโปงลาง ชักชวนน้องๆนักเรียนในโรงเรียนบ้านขามน้อย มาร่วมฝึกซ้อมดนตรีวงดนตรีพื้นบ้านโปงลาง สี่ กลุ่มเยาวชนจิตอาสาต้นกล้าความดี และสมาชิกในชุมนุมศิลปวัฒนธรรมอีสาน วงดนตรีพื้นบ้านโปงลาง ได้ทำการแสดงศิลปวัฒนธรรมอีสาน วงดนตรีพื้นบ้านโปงลางในโอกาสต่างๆ ทั้งกิจกรรมภายในโรงเรียน กิจกรรมในชุมชน กิจกรรมของหน่วยงานราชการ นอกจากนี้ยังช่วยในพิธีกรรม ความเชื่อของบุคคลในชุมชนอีกด้วย ผลการดำเนินงานผลที่เกิดกับนักเรียน หนึ่ง สมาชิกในชุมนุมศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสาน วงดนตรีโปงลาง มีความรักและความสามัคคี ความภาคภูมิใจที่ได้สืบสานศิลปวัฒนธรรมอีสาน วงดนตรีพื้นบ้านโปงลาง สอง โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากชุมชนและหน่วยงานต่างๆในการสนับสนุน สืบสานศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสาน วงดนตรีโปงลาง มีชื่อเสียงได้รับความชื่นชมจากชุมชนและบุคคลโดยทั่วไป สาม โรงเรียนได้แนวทางในกิจกรรมช่วยเหลือดูแลนักเรียน ด้านคุณธรรมและพัฒนาต่อยอดยั่งยืน สี่ โรงเรียนผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับสามดาว และได้เผยแพร่ผลงานสู่สาธารณชน ผลต่อชุมชน หนึ่ง ชุมชนให้ความไว้วางใจโรงเรียน และเชิญให้โรงเรียนเข้าร่วมกิจกรรม และขอให้ช่วยเหลืองาน กิจกรรมชุมชนร่วมงานบุญประเพณีต่างๆในชุมชน สอง ชุมชนให้การสนับสนุน และให้บุตรหลานเข้าร่วมสืบสานศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสาน วงดนตรีโปงลาง คุณธรรมเป้าหมาย ความขยันหมั่นเพียร มีวินัย จิตอาสา พัฒนาสามัคคี สมาชิกชุมนุมศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสาน วงดนตรีโปงลาง มีจิตอาสาสอนและฝึกซ้อมให้กับเพื่อนๆและรุ่นน้อง ตลอดจนผู้ที่สนใจ ทำให้เกิดความรักใคร่ ปรองดองกันในหมู่คณะ ร่วมกิจกรรมจิตอาสาทุกครั้งเมื่อมีกิจกรรมในโรงเรียนและชุมชน โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน และได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและสังคม มีความภาคภูมิใจที่ได้สืบสานศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสาน วงดนตรีโปงลาง อันเป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนบ้านขามน้อย หลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินงาน อิทธิบาทสี่หมายถึง หลักธรรมสำคัญในศาสนาพุทธ ว่าด้วยเรื่องหนทางสู่ความสำเร็จในชีวิต
พวกเรากลุ่มเยาวชนจิตอาสาต้นกล้าความดี จะเป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสาน วงดนตรีโปงลาง ให้คงอยู่คู่กับคนไทยตลอดไป สวัสดีค่ะ